สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิลาพรกบประเสริฐนะคะ ได้มาเรียนฝึกอาชีพกับกศนตำบลบางหัก อาชีพที่ดิฉันได้เรียนเนี่ยก็จะมีการทำขนมจีบ หอยจ้อ น้ำสลัด แซนด์วิชโบราณนะคะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่ทางดิฉันเนี่ยมีความต้องการที่จะเรียน แล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็เอาไปต่อยอดทำอาชีพ แล้วก็ได้มีโอกาส นำความรู้เนี้ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ได้รับโอกาสจากหน่วยงานต่างๆ เชิญให้ไปเป็นวิทยากร เช่นอมตะนคร แล้วก็อบต.เกาะลอยบางหักนะคะ ทั้งนี้ดิฉันต้องขอบคุณกศน.ตำบลบางหักที่ให้ความรู้และให้วิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาสอนนะคะ จนทำให้ดิฉันเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในอาชีพ และก็ได้สามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ต้องขอบคุณมากนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจำเนียรเสงี่ยมศิลป์ เป็นประธานของกลุ่ม เป็นประธานของศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการแพทย์แผนไทยตำบลเกาะลอยนะคะ เอ่อกลุ่มของเรานี่ก็ตั้งขึ้นมาประมาณ สิบห้าสิบหก ปีแล้ว โดยมีสมาชิก ให้บริการนวดก็หลายท่านอยู่นะคะ เอ่อ ก็สมาชิกก็มีรายได้จากอาชีพการนวดพอสมควร แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังได้ เอ่อ ทางกศนตำบลเกาะลอย กศนอำเภอพานทองได้ กรุณาจัดสรรงบประมาณมา เอ่อฝึกอาชีพให้กับชุมชน เอ่อพวกหมอนวดเขาก็ได้มามีโอกาสเรียนรู้ เอ่อในการฝึกอาชีพ อย่างเช่นการทำดอกไม้จันทร์อาจจะใช้เวลาว่างหลังจากไม่มีผู้ใช้บริการแล้วก็มาหัดทำดอกไม้กัน เริ่มแรกก็ได้เอ่ออาจารย์พรทิพย์ชื่นบานมาเป็นวิทยากรสอนให้ เริ่มแรกก็จะทำ เอ่อดอกกุหลาบชิด อ่า ดิฉันก็ได้เป็นผู้เรียนด้วยนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ทางกศนก็ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ ฝึกหารูปแบบดอกไม้ต่างๆ มาให้พวกเราได้เรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนตัวดิฉันเองก็เป็นคนที่ชอบงานแบบนี้อยู่แล้ว ก็ ก็เลยสนใจใส่ใฝ่เรียนรู้ พยายามฝึกฝนให้จนชำนาญ แล้วระยะต่อมาก็ได้เป็นวิทยากรสอนให้กับสมาชิกในกลุ่ม ซึ่ง ก็ได้ดัดแปลง หลายๆรูปแบบอย่างเช่นดอกคาร์เนชั่นดอกพุดซ้อนดอกลีลาวดีอย่างเงี้ยดอกกุหลาบ นะแล้วก็ ทุกวันนี้ก็จะมีออเดอร์จากงานต่างๆเข้ามาบ่อยๆนะคะก็ เราพยายาม จัดรูปแบบให้เป็นที่ต้องการของตลาด นะแล้วก็มีรายได้เสริม มากขึ้นทำให้หมอนวดเขามีรายได้เสริมจากการนวดมากขึ้นนะคะแล้วพอสิ้นปีเราก็จะมีเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยมาจัดสรรแบ่งปันกัน ก็เขาก็ต้องขอขอบคุณกศน ตำบลเกาะลอยและกศนอำเภอพานทองที่ได้กรุณาจัดสรรงบประมาณและก็ ให้เราได้พัฒนาอาชีพให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดิฉัน นางนภาอยู่สุขเป็นสมาชิกศูนย์ฝึกอบรม อาชีพกลุ่มชุมชนการนวดแผนไทยตำบลเกาะลอยซึ่งกศนตำบลเกาะลอยได้ นำหลักสูตรการทำดอกไม้จันทร์มาสอนให้กับสมาชิกกลุ่มนวดแผนไทยได้เรียนรู้ซึ่ง ได้มีการพัฒนาและต่อยอดการทำดอกไม้จันทร์ให้มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เสมอ ซึ่งเดิม ได้เรียน ในแบบง่ายๆก่อนและพัฒนาต่อยอด ในที่ ในในทุกปีงบประมาณซึ่ง ครูการ ครูกาญจนาครูกศนตำบลเกาะลอยได้เข้ามาส่งเสริมต่อยอดจนปัจจุบันกลุ่มนวดแผนไทยของเรามีอาชีพนอกเหนือจากการ นวดแผนไทย คือการทำดอกไม้จันทร์ ออกจำหน่ายซึ่งได้รับการตอบรับดีดีมาก ต้องขอบพระคุณกศนตำบลเกาะลอยและกศนอำเภอพานทองที่สนับสนุนงบประมาณและสร้างโอกาสให้การเรียนรู้ ให้มี ให้กับสมาชิกกลุ่มนวดแผนไทยตำบลเกาะลอยของเราให้มีการ สร้างอาชีพและสร้างรายได้ซึ่งมี ซึ่งเห็น ได้อย่างมีรูปธรรมคือเราจะมีเงินปันผล ให้กับสมาชิก ในทุกปีขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ กลุ่มอาชีพนวดแผนไทยนะคะก็ได้มีการจัดตั้ง กลุ่มจัดทำประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์นะคะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นะคะว่าหลังจากที่เรียนไปแล้วนำไปใช้ประกอบอาชีพหรือต่อยอด อย่างอื่นได้อย่างไรนะคะ วันนี้เราก็จะอยากจะสอบถามท่านวิทยากรก่อนนะคะว่ามีวิธีการดำเนินการยังไงในการพัฒนาอาชีพเกี่ยวกับการประดิษฐ์ดอกไม้จันทร์ค่ะ
ค่ะก็หลังจากที่เราได้รับความรู้จากท่านวิทยากรเริ่มแรกก่อน แล้วเราก็ได้มาจับกลุ่มกัน เรียน เสร็จแล้วเราก็มาพัฒนาหลังจากที่เรียนแล้วเราก็วัสดุที่เหลือเราก็มาพัฒนา ฝึกทำให้มันจนเกิดความชำนาญ เกิดความสวยงาม พอเราได้ชนิดนี้เสร็จแล้วเราก็อยากจะพัฒนาต่อไปทางกศนเขาก็จัดสรรงบประมาณมา ให้ ตัวดิฉันก็ได้ฝึกฝนจนชำนาญก็เลย เป็นวิทยากรสอนสมาชิกในกลุ่ม เราก็มาร่วมมือกันพัฒนา ต่อยอดไปเรื่อยๆทำเป็นหลายๆรูปแบบ แล้วก็เราก็ร่วมมือกันอย่างเช่นตัวอย่างเช่นอย่างช่อเนี่ยกว่าจะเสร็จลงได้ต้องใช้สมาชิกถึง ห้าหก คน แบ่งหน้าที่กันทำนะ อีกคนนึงเข้าดอก อีกคนใส่ใบ อีกคนนึงเข้าช่อ คนทำโบ เนี่ยจนกว่าจะสำเร็จเราต้องมาร่วมมือกันจับกลุ่มกันนะ
ค่ะ
ถ้าทำคนเดียวมันก็ เกิดความ
ทำได้แต่ช้า
ท้อถอยแล้วก็ช้ามันหมดกำลังใจ ถ้าหลายๆคนมันก็เออรู้สึกมีกำลังใจทำได้รวดเร็วขึ้น ก็ ขอบคุณสำหรับทางกศนได้ มาพัฒนาต่อยอดอยู่เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ผู้เรียนนะคะ ที่จบหลักสูตรไปแล้วนะคะ ก็ หลังจากเรียนหลักสูตรดอกไม้จันทร์ไปแล้วนำไปใช้ประโยชน์ยังไงต่อนะคะ ในการ อาชีพนะคะ เชิญพี่นภาค่ะ
ค่ะ ก็ได้เป็นอาชีพเสริมจากงานง่ายๆกลายเป็นยากไปก็สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยถ้าต่อยอดไปเรื่อยๆตลาดต้องการงานแบบไหนขอให้บอกทำได้หมดเลยค่ะเพราะอาจารย์เก่ง
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออ
ครูผาค่ะ
เออ <laughs> จะพูดอะไรแล้วก็แบบอะไรก็พูดหมดแล้วนะก็ก็ช่วยช่วยกันค่ะอันนี้ก็ช่วยกันเช่น อ่าน้ำอ่า อะไรอ่ะป้าแอ๋วเนาะ เขาผลิตดอกเก่ง เขาผลิตเร็ว
ค่ะ
นะอันนี้ก็เข้าช่อเข้าช่อเก่งมากเร็วมากด้วยใช่ไหมแล้วครูนี้ก็แบบอะไรอ่ะ
ค่ะ
เทียน
ใส่ธูปใส่เทียน
บรรจุแพ็กเกจ
เออจุดแพ็กเกจนี่คนนี้ โบค่ะคนนี้โบ
ค่ะ
ผูกโบ ค่ะ
พอแล้วพอพูดพอแล้วเหมือนกันทุกคน
เออก็ช่วยกันค่ะมีความสามัคคีกันค่ะ
พอแล้วนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ดอกไม้จันทร์นะคะ สามารถสร้างงานสร้างอาชีพให้ทางกลุ่มนวดนอกเหนือจากที่นวดแผนไทยแล้วนะคะ ก็เป็นอาชีพเสริมให้กับทางกลุ่มนวดค่ะ